สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชท อย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็มาติดตามอัปเดตข่าวสารกันครับวันนี้ขออภัยที่มาช้าด้วยนะเป็นเหตุผลเรื่องของเวลานะครับผมตื่นขึ้นมาทำคลิปเนี่ยก็ แปดโมงเช้าของที่นี่ครับแต่ว่าเวลาที่ไทยเนี่ยเร็วกว่า สี่ ชั่วโมงนะตอนนี้ก็น่าจะสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วนะครับแต่ว่าก็เก็บรวบรวมข่าวสารเอามาฝากทุกท่านกันเหมือนเดิมครับวันนี้มีเรื่องของผลการจับสลากยูโรปาลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็ได้คู่แข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วก็อาการบาดเจ็บของเซจินโยเดสนะครับจากในเกมนัดล่าสุดที่บาร์ซ่าบุกไปเอาชนะกาลาตาสลายสองประตูต่อหนึ่งเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามด้วยนะวันนี้มีอัปเดตเช่นกันแล้วก็มีบทสัมภาษณ์จากคาเบียเตบาสประธานลาลิก้านะครับเกี่ยวกับเรื่องสภาพเศรษฐกิจของบาร์ซ่าในตอนนี้นะเดิมทีเนี่ยเตบาสเป็นคนพูดเองว่าบาร์ซ่ากำลังเจอปัญหาเรื่องของการเงินอย่างหนักแต่ว่าเดี๋ยวเราฟังบทสัมภาษณ์ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นในมุมมองของเตบาสด้วยนะครับแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะข่าวที่ดูจะถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงวัน สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยคือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับอย่างเซคิโอเรเกลอนของท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นความจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วยก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ Suzuki Super Surprise Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้เลือกรับข้อเสนอ Suzuki ช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน หรือเลือกรับขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือเลือกรับส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทพิเศษบัตรเติมน้ำมัน สามพัน บาท เมื่อออกรถ Swift หรือ เซียส รับเซอร์ไพรส์จัดหนักก่อน สามสิบ เมษายนนี้ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็แนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ สั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เรื่องแรกของเราครับเมื่อวานนี้ผลการจับสลากประกบคู่ครับ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะหลังจากที่บาร์ซ่าเนี่ยเอาชนะกาลาตาสลายครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ได้สำเร็จปรากฏว่าเราก็จะเจอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับทีมดังจากบุนเดสลีกาของเยอรมนีนะก็จะเตะสองนัดด้วยกันครับเลกแรกเนี่ยเราจะไปเตะที่เยอรมันก่อนนะที่แฟรงก์เฟิร์ตครับวันที่เจ็ดเมษายนแล้วก็นัดสองกลับมาเตะที่คัมป์นูบาร์เซโลนาครับวันที่สิบสี่เมษายนนั่นเองก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าในลีกเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตก็ทำผลงานได้โอเคเลยทีเดียวแล้วก็ฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกับทีมใหญ่อย่างพวกบาเยิร์นมิวนิกจากอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยพวกเขาก็ต่อกรได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคู่แข่งที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป นะส่วนคู่อื่นๆเนี่ยก็ไปติดตามกันได้ในสายเดียวกับของเราเนี่ยนะครับมันจะมีแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายขวานะอีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับโอลิมปิกลียงสมมติเราผ่านแฟรงก์เฟิร์ตเข้าไปได้ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเราก็จะมีโอกาสเจอเวสต์แฮมหรือลียงนะดูว่าใครจะผ่านเข้ารอบมาเพราะว่ามันอยู่ในสายเดียวกัน นะครับหลังการจับสลากแล้วนะโค้ชของทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครับนี่นะก็ ชื่อว่า โอลิเวอร์ กาสเนอร์ครับเขาก็ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าการจับเจอกับบาร์ซ่าเนี่ยนะก็ไม่ได้สร้างความหวาดวิตก ให้กับลูกทีมของเขาแล้วก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยรู้สึก happy ด้วยซ้ำที่ได้เจอกับบาร์ซ่าคือกาสเนอร์เขาบอกว่าการที่เราเข้ารอบแบบนี้มาได้เนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการเจอทุกทีมไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่นะและการที่รอบก่อนเนี่ยเราเอาชนะ เรอัลเบติสซึ่งเป็นอันดับห้าของลาลิก้ามาได้เนี่ย มันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเราสามารถเอาชนะบาร์เซโลนาที่เป็นอันดับสามของลาลิก้าได้เช่นเดียวกันคือเขามองเรื่องของอันดับตารางคะแนนในลีก นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะดูซิว่าใครที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ไปได้นะครับก็จริงๆเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นเป็น นี่เป็นครั้งแรกนะในในประวัติศาสตร์เลยครับที่ที่ทั้งสองทีมเนี่ยได้ได้เจอกันนะในอดีตนี่ไม่เคยไม่เคยพบกันมาก่อนแต่ว่าเคยเจอกันในเกมเกม pre-season นะเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าเกมอย่างเป็นทางการนี่คือครั้งแรกเลยนะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของตลาดซื้อขายครับ เอ่อ เซคิโอ เรกิลอนครับถูกจับมาเชื่อมโยงกับบาร์ซ่านะเป็นแบ็กซ้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับตอนนี้คือสื่อที่รายงานเนี่ยเป็นเคราดโรเมโลนะครับสายข่าว tier หนึ่งจาก อาร์ เอ ซี วัน เขาบอกว่าเอเย่นของเรกิลอนเนี่ยมีการเสนอนักเตะให้กับบาร์เซโลนาเพราะว่าทางฝั่งนู้นเนี่ย รับรู้ว่าบาร์ซ่าต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเอามาเป็น backup ให้กับจอร์ดี้อัลบาหลังจากที่ เป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่าง โคเซกายาของบาเลนเซียเนี่ยมันดูโอกาสเป็นไปได้ยากแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนกับบาเลนเซียเขาก็พยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับกายาให้ได้ นะครับและทีนี้ฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมาขยายเพิ่มเติมครับเขาบอกว่าเรกิลอนเนี่ยตอนนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยแล้วก็เหมือนกับตัวนักเตะเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกจากสเปอร์ด้วยบาร์เซโลนาครับเป็นหนึ่งในทีมที่ติดตามสถานการณ์ของนักเตะจริงนะเขาบอกว่า true นะจริงติดตามอยู่แต่ก็มีหลายทีมนะใหญ่ในยุโรปเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขันในดีลนี้ด้วยไม่ได้มีแค่บาร์ซ่าทีมเดียวแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับที่เป็นต้นสังกัดที่แท้จริง นะของเรกิลอนเนี่ย เขามีออปชั่นในการซื้อกลับไปได้ในราคา สี่สิบ ล้านยูโร คือก่อนที่ทีมอื่นจะเข้ามายื่นข้อเสนอหรือเข้ามาคว้าตัวเรกิลอนไปเนี่ย มาดริดต้องตัดสินใจก่อนว่าพวกเขาจะใช้ออปชั่นนี้หรือเปล่าเพราะว่าตามเงื่อนไขเนี่ยมาดริดมีสิทธิ์ในการพิจารณาเป็นทีมแรก นะครับเป็นสโมสรแรกถ้าเกิดเรกิลอนอยากย้ายมาดริดเนี่ยเขาต้องตัดสินใจก่อนว่าเขาจะใช้ออปชั่นนี้ไหมถ้าสมมติมาดริดเคาะแล้วว่าเราจะใช้ออปชั่นดึงกลับในราคา สี่สิบ ล้านทีมอื่นไม่สามารถไปบิดสู้ได้หรือไม่สามารถไป ต่อรองได้นะครับเพราะว่ามาดริดเนี่ยถือสิทธิ์ในการพิจารณาเป็นทีมแรก มันต้องรอให้มาดริดเนี่ยปฏิเสธก่อนว่าเออพวกเราไม่ใช้ออปชันนี้นะทีมอื่นถึงจะสามารถเข้ามาเจรจากับเรกิลอนได้นะครับคือถ้าถามในในมุมของผมนะกับการที่ผมก็ดูเขามาตลอดนั่นแหละตั้งแต่ที่อยู่กับมาดริดหรือว่าตอนที่ย้ายไปอยู่กับทีมอื่นในรูปแบบยืมตัวจนกระทั่งมาอยู่กับสเปอร์ผมว่าเขาเป็นแบ็คที่เกมบุกดีคนหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าก็ยังมีจุดอ่อนนะครับเรื่องของการยืนตำแหน่งเรื่องของการเล่นเกมรับซึ่งผมว่ามันก็มีความคล้ายๆกับจอร์ดี้อัลบานะคือถ้าคุณเป็นแบ็คที่เก่งในเรื่องของเกมรุกเนี่ยบางทีเกมรับของคุณอาจจะมีปัญหาเรกิลอนเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะครับแต่คือ คือสิ่งที่ผมแบบ กังวลอย่างหนึ่งอ่ะคือผมผมกลัวว่ากระแสตอบรับของเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่าเรกิลอนเนี่ยเป็นเด็กปั้นของเรอัลมาดริดนะอยู่กับทีมเนี่ยมานาน หกเจ็ด ปีก่อนที่จะย้ายออกไป คือผมกลัวว่า มันจะเกิดเป็นแบบโอ้โหกระแสถ้าเกิดว่าเขาย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าจริงๆแต่ถ้าถึงในกรณีที่เอเย่นเอานักเตะมาเสนอให้กับบาร์ซ่าเขาก็คงมีการพูดคุยกับ นักเตะในความดูแลของเขาแล้วนะเรกิลอนก็คงโอเคว่าจะต้องย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเขาก็คงไม่มีปัญหา แต่ว่าเรื่องของค่าตัวเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับในเมื่อมาดริดมีเงื่อนไขในการดึงกลับในราคา สี่สิบ ล้าน ยูโรเนี่ย ทีมอื่นที่จะเข้าไปคว้าตัวเรกิลอน ก็ต้อง ก็ต้องเอ่อโดนค่าตัวในแบบที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นสเปอร์จะปล่อยก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอในระดับแบบ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเนี่ยยื่นเข้าไป ซึ่งผมก็ว่ามันก็ค่อนข้างสูงนะกับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คแล้วก็บวกกับ การเงินของเราในตอนนี้เนี่ยมันดูอาจจะหนักจนเกินไปนะครับ ตัวเลือก นอกเหนือจากเรกิลอนเนี่ยก็ที่เคยพูดไปตลอดนั่นก็คือทางอเล็กซ์กิลมาโดของเบนฟิก้าคนนั้นก็เป็นเด็กมั่นของของบาร์ซ่าจากลามาเซียคือถ้าให้ผมเลือกระหว่างเรกิลอนกับ กิลมาโดเนี่ยผมเอากิลมาโดดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเรื่องของการปรับตัวอะไรต่างๆให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของบาร์ซ่าเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ยังยังเป็นการพูดถึงในเบื้องต้น นะไม่ได้หมายความว่าแบบบาร์ซ่าจะได้ตัวมาจริงๆนะแต่ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะถ้าค่าตัวมันไม่แบบมันไม่แพงจนเกินไปนะครับ ทีนี้มาต่อด้วยบทสัมภาษณ์ของคาเบียเตบาสประธานลาลิก้าครับเขาก็ออกมาพูดหลายๆเรื่องราวครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเกี่ยวกับสภาพการเงินของบาร์ซ่าด้วยอย่างที่เราทราบกันว่าก่อนหน้านี้เตบาสมักจะพูดเน้นย้ำอยู่ตลอดว่าการเงินบาร์ซ่ามีปัญหาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้นะจำเป็นจะต้องลดค่าเหนื่อยต้องปล่อยนักเตะออกไปปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้ครับเหมือนกับหลังจากที่บาร์ซ่าไปตกลงข้อเสนอเป็นพันธมิตรกับทาง Spotify สปอนเซอร์สปอนเซอร์คาดอกรายใหม่เนี่ยเตบาสเขาก็มองในมุมของบาร์ซ่าที่เปลี่ยนไปนะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นสโมสรใหญ่ที่มากความสามารถในการหารายได้เข้าสู่สโมสรแล้วก็สามารถขายหรือเชื่อมโยงกับแหล่งเงินทุนบริษัทระดับ สูงสุดของโลกได้สิ่งสำคัญคือบาร์ซ่าเนี่ยได้ลดต้นทุนของทีมที่วางไว้สำหรับฤดูกาลหน้าและตอนนี้ทุกอย่างมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย คุณไม่ต้องจะคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในบาร์เซโลนาเลยพวกเขาเนี่ยกำลังดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมแล้วก็กำลังหาทางแก้ไขสถานการณ์เมื่อหน่วยงานทางการเงินอย่าง Goldman Sachs ให้เงิน แก่บาร์ซ่า มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เตบาสพูด นะก็มันก็สืบเนื่องจากการที่ลาลิก้าประกาศ salary cap หรือว่าเพดานค่าเหนื่อยที่ของบาร์ซ่าติดลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านนั่นแหละนะเตบาสเขาก็บอกเองว่าบาร์ซ่าเนี่ยวางแผนเอาไว้สำหรับฤดูกาลต่อไปแล้วดังนั้นอันนี้ไม่ใช่จุดที่ น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับเตบาสโดนนักข่าวถามว่านอกเหนือจากเอ็มบัปเป้แล้วก็เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์แล้วเนี่ยคุณอยากเห็นนักเตะคนไหน มาเล่นในลาลิกาบ้างเตบาสบอกว่าผมอยากเห็นเมสซี่ผมคิดว่าเขายังเล่นในระดับสูงได้อีก สองถึงสาม ปี เมสซี่เนี่ยนะ ตอนนี้ เขา สภาพร่างกายหรือว่าฟอร์มของเขาเนี่ยอยู่ในระดับแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมอยากเห็นเมสซี่กลับมาที่สเปนและมันจะเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยยินดีอย่างยิ่งเลยผมคิดว่าเมสซี่จะกลับบาร์เซโลนาถ้าเกิดเขากลับมาที่สเปนด้วยเงื่อนไขทางเศรษฐกิจที่แตกต่างออกไปมากมันจะไม่เป็นภาระต่อการเงินของบาร์ซ่าผมคิดว่าระหว่างเมสซี่กับบาร์ซ่ามันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วผมก็รู้สึกด้วยว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับทั้งบาร์ซ่าเองแล้วมันก็จะช่วยในแง่บวกเรื่องของการเงินที่มีความสำคัญระหว่างทั้งสองฝ่ายผมคิดว่าในระดับเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ในมุมมองด้านกีฬาเนี่ยผมขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เตบาสออกมาพูดว่าอยากเห็นเมสซี่กลับมาที่บาร์เซโลนาซึ่งถ้าเกิดว่าเขาพูดแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเอาในมุมของของความความน่าจะเป็นเนี่ยมันสามารถทำได้แต่อย่างที่เตบาสบอกว่าเมสซี่ต้องกลับมาในเงื่อนไขทางเศรษฐกิจที่แตกต่างไปจากเดิมนั่นหมายถึงเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยนะเมสซี่ต้องยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองมาจนจนพอดีกับขีดจำกัดที่บาร์ซ่ามีในตอนนี้ นะครับแต่ว่า เอ่ออย่าง อาร์ เอ ซี อาร์ เอ็ม ซี Sport ซึ่งเป็นสื่อของฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ออกมารายงานสวนทางนะบอกว่าเมสซี่ไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายกลับบาร์ซ่าในซัมเมอร์นี้แต่ว่าหลังจากหมดสัญญากับเปแอสเชในปี สองพันยี่สิบสาม มีความเป็นไปได้ นะครับก็อาจจะต้องรอไปจนถึงตอนนู้นเลยแต่ว่าโอ้โห สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเมสซี่ก็จะอายุ สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก แล้วนะถือว่าอายุเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ขึ้นอยู่กับบาร์ซ่าครับว่าจะเปิดรับมากขนาดไหน นะครับ มีอีกเรื่องนึงครับก็สืบเนื่องจากเรื่องของสภาพทางการเงินแหละเมื่อวานนี้ครับทางราฟายุสเตรองประธานสโมสรของบาร์ซ่าครับก็โดนผู้สื่อข่าวถามนะเกี่ยวกับเรื่องของดิวฮาแลนด์ว่าเป็นยังไงบ้างมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า ยุสเตบอกว่า ผมเนี่ยบอกไม่ได้หรอกว่าดิวของฮาแลนด์เนี่ยมันมัน ปิดประตูแล้วอย่างที่คนเคยได้ยินจากสื่อ คุณก็รู้ว่าในวงการฟุตบอลเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้ผมยังไม่ได้ปิดโอกาสในดีลนี้นะผมจะไม่พูดว่ามันมันมันออฟแล้วมันยุติแล้วแต่มันยากจริงๆมันยากยากยากมากจริงๆเราจะไม่ดำเนินการข้อตกลงใดๆที่สร้างปัญหาให้กับสถานะทางการเงินของสโมสร นี่คือสิ่งที่ยุสเตพูด นะครับหลายคนก็เอาไป ตีความครับว่า มันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วแหละนะในดีลของของฮาแลนด์แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือถ้าดูบริบทจากการให้สัมภาษณ์ของยูสเตไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่ลาปอต้าพูดเอาไว้เลย นะครับว่า สโมสรเนี่ยพยายามนะพยายามที่จะ เหมือนกับลดกระแส นะเกี่ยวกับความคาดหวังของแฟนบอลนะใช้คำนี้ดีกว่าเกี่ยวกับดีลของฮาแลนด์นะครับก็เลยใช้วิธีการพูดแบบในทำนองเชิงปฏิเสธเมื่อวานนี้ทางฟาบริซิโอโรมาโน่เขาไปให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส Sport นะครับเขาบอกว่า แม้ว่าบุคลากรของบาร์ซ่าจะออกมาพูดในในทำนองในแง่ลบเกี่ยวกับดีลของฮาแลนด์ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่จริงๆในเบื้องหลังเนี่ยบาร์ซ่ากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อเซ็นสัญญากับฮาแลนด์ให้ได้ บาร์ซ่าเนี่ยมั่นใจว่าสโมสรมีโปรเจกต์ที่มีความสำคัญมากๆสำหรับตัวของนักเตะนี่คือสิ่งที่โรมาโน่บอก นะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ยูสเตพูดเลยคือมันยากยากยากมากจริงๆแต่มันยังไม่ถึงขนาดที่ปิดประตูแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสิ่งที่เดี๋ยวเราต้องตามดูกันต่อ แฟรงกี้เดยองครับก็เปิดใจผ่านสื่อหลังจากโดนจับไปโยงเรื่องของการย้ายทีมนะเดยองมีข่าวกับทางบาเยิร์นมิวนิกอย่างหนักเลยแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยมีทีมนั้นทีมนี้เนี่ยเต็มไปหมดในช่วงที่ตอนที่ฟอร์มเขาแผ่วลงไปแล้วก็ข่าวเนี่ยก็ออกมาอย่างต่อเนื่องว่าบาร์ซ่าอาจจะทำการขายเดยองเพื่อนำเงินเข้าสู่ทีมแล้วก็ไปสำหรับการเป็นงบประมาณในการเสริมทัพแต่ว่าเดยองก็ บอกนะครับ เขาบอกว่าผมชอบ ที่จะอยู่กับบาร์เซโลนา ผมอยากจะเซ็นสัญญาเพิ่มเติมอีกหกปีด้วยซ้ำถ้าเกิดสโมสรยื่นให้ผมเนี่ยผมจะต่อสัญญาใหม่แน่นอน กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันผมมีความสุขมากกับบาร์ซ่าแล้วผมก็ชอบที่จะเล่นที่เนี่ยให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่คือแฟรงกี้เดยอง นะครับก็เป็นอันยุติครับข่าวลือเชื่อมโยงกับการย้ายทีมแล้วผมก็รู้สึกว่าแฟนๆของบาร์ซ่าหลายๆคนน่าจะแฮปปี้กับการที่เดยองพร้อมจะสู้ต่อกับทีมนะครับ เมื่อวานนี้ทีมชาติสเปนครับประกาศเรียกตัวนักเตะไปติดทีมนะก็มีผู้เล่นของบาร์ซ่าในทีมชุดใหญ่เนี่ยห้าคนด้วยกันครับจอร์ดี้อัลบาเอริกกาเซียเปรดี้กาบี้แล้วก็เฟรานตอเรสนะไม่มีเซคิโอบูสเกตนะครับเพราะว่าเอริเก้ให้เหตุผลว่าต้องการที่จะพักบูสเกตเนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เกมนี้มันเป็นแค่ เกม เตะอุ่นเครื่องครับเป็น friendly match นะเจอกับอัลเบเนียแล้วก็ไอซ์แลนด์ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่า ต้องเรียกตัวบูสเกตมานะครับ แล้วก็เอริเก้เนี่ยให้สัมภาษณ์นะเกี่ยวกับเบรดี้ด้วยนะครับช่วงนี้กระแสนี่โอ้โหกำลังร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยทีเดียวหลังจากที่ยิงประตูสุดสวยครับในเกมกับกาลาตาสลายนะล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามนะผู้เล่นกาลาแบบ สามสี่ คนอยู่ในนั้น นะครับ ยังยิงประตูเข้าไปได้นะก็เอริเก้เนี่ย พูดชื่นชมนะครับเขาบอกว่า ผมเนี่ยนะเห็นความสามารถของของเปดี้แล้วเนี่ย ผมว่าเขาเขาเหนื่อยเหมือนกันนะที่ตัวเองเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับอิเนสตาถูกเปรียบเทียบกับ คนอื่นๆ ผมเนี่ย คิดว่าเปดี้จำเป็นจะต้องเดินตามทางของตัวเองไม่ใช่ของอิเนสตาหรือของเมสซี่ เปดี้เป็นเด็กฉลาด เขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนเนื่องจากอาการบาดเจ็บแต่มันเป็นความยินดีเสมอที่ได้เห็นผู้เล่นที่เป็นเหมือนกับประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะมีส่วนร่วมกับทีมชาติตอนนี้ เขา มีพัฒนาการในเรื่องของการยิงประตูด้วยผมมีความสุขมากๆเลยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผมเนี่ยต้องเรียกตัวเขามาติดทีมชาติ นะคือเอริเก้แบบชื่นชมเปดี้มากๆเลยแล้วก็อีกคนนึงครับที่ผู้ชื่นชมนั่นคือแดเนียล อัลเวส อัลเวสบอกว่าเปดี้เนี่ยคือคนที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุดนับตั้งแต่ที่ผมย้ายกลับมาอยู่กับบาร์ซ่าอีกรอบหนึ่งเขาเป็นคนฉลาดและเขาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงชาบีเอนันเดสเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นแล้วก็ทำในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ จะต้องกลายมาเป็น จุดอ้างอิงหรือว่ากลายมาเป็น นักเตะ ตำนานอีกหนึ่งคนของวงการแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ได้รับโอ้โหคำชื่นชมเป็นวงกว้างเลยนะสำหรับเปดี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสโมสรนะครับกับการที่นักเตะได้รับเสียงชื่นชมแล้วผมก็เชื่อว่าเปดี้เนี่ยยังพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ด้วย นะครับอ่ะโอเคนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะวันนี้ถ้าเกิดว่ามี เอ่อเรื่องของเสียงรบกวนเรื่องของภาพอะไรเงี้ยไม่ไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ <laughs> ได้เท่านี้จริงๆนะข้างนอกนี่โอ้โหหิมะตกหนักมากเมื่อกี้ผมต้องต้องปิดม่าน นะครับหิมะตกแบบ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย หิมะตกหนัก หนักเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ